นั่งสวดมนต์แผ่เมตตานะครับหลวงตาทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าไอ้ที่เราแผ่แล้วเนี่ยมันไปถึงในสิ่งที่เราแผ่
ใหม่ๆไม่รู้หรอก ที่รู้จริงๆคือเรามีเมตตาเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่เรา
ครับ
หลวงปู่ท่านสอนหลวงตาว่าเองแผ่ไปเถอะใหม่ๆเองไม่รู้หรอก ถ้าเองแผ่บ่อยๆเนี่ยบ่อยๆมันชินไหม ชินแสดงว่าเองรักตัวเองละ
ครับ
เพราะเองเมตตาบ่อยๆเนี่ย ในอนาคตเองจะด่าใครก็ไม่ได้แล้ว อนาคตเวลาเองแผ่มันก็จะมีความรู้สึก เพราะมันละเอียดขึ้นไง เองอยากขี้เกียจแผ่กันแล้วกันท่านบอก แผ่ไปเรื่อยๆสวดมนต์ไปแผ่เมตตาไปโมทนาบรรทุกบุญไป วนไปวนมาแถวนี้แหละ ถ้าไม่ขี้เกียจนะ
ครับ
ใช้เวลา5 ปี 10 ปีเนี่ยก็พอจะได้อยู่นะ อ้าวใครเขียนถ้าเป็นความผูกพันในอดีตเนี่ย
ครับ
เขาน้ำตาไหลนะทุก
ครับ
บางคนน้ำลายยืดด้วยนะ <laughs> ตาไหลยังไม่พอ
อ๋อมันเคยมีสายใยกรรมต่อกันมาและเห็น
ถูกฮะ มันเวียนว่ายตายเกิดตัวลองคิดดูนะ
ครับ
มนุษย์ข้างบนข้างล่างเวียนไปกับเวียนมาเนี่ยมันไม่เจอกันมันเป็นไปไม่ได้หรอก
มันต้องเจอกันบ้างใช่ไหมครับ
เอาว่าที่มัน
เจอแน่นอนล้านล้านเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ครับ
ยกเว้นไม่เกิดแล้วอ่ะไม่เจอกัน
ครับ เอาว่าที่มันนั่งอยู่ในห้องเนี้ยไม่รู้เคยเจอกันมากี่ชาติกี่ภพแล้ว
โอ้โหนับไม่ได้นับไม่ได้หรอก
อ๋อ
แต่มันลืมแค่นั้นเองแต่ถ้าฝึกมันไม่ลืมเห็นหน้ามันก็รู้ละ
ครับ
มีความรู้สึกละ
อืม เอาเป็นว่าทุกครั้งที่เราแผ่เราไม่ต้องสนใจว่า ได้หรือไม่ได้
ไม่ต้องสนใจหรอกนะ ใหม่ๆเนี่ยแผ่ไปเหอะท่านบอก ในอนาคตถ้าเองเบาจิตเองเบาเองก็เข้าถึงพรหมวิหารแล้ว
ครับ
พอเมตตามันก็ไปกรุณามุทิตาอุเบกขา
อื
มันเป็นกรรมฐานสี่กองแล้วมันช่วยกองอื่นด้วย
ม ครับ
เองจะรู้สึกเวลาแผ่เนี่ย ทุกเคยเด็กๆเคยยิงหนังติ๊กไหม
ครับ
จะถูกรู้ไหม
อ๋อมีความรู้สึกครับ
นั่นน่ะถูกต้องเลย
อ๋อ
มันมีความรู้สึกเลยมึงตายแน่ตัวนั้นนะ
อืม
มันมีความรู้สึกยิงไปเนี่ยฟับเนี่ย
อ๋อ
เหมือนกันเวลาเรานึกแผ่เนี่ยเหมือนกัน
ครับ
มีความรู้สึกถึงแน่แล้ว รวยแน่นอนเลยแผ่มัน
โอ้
โอ้โหไม่รีบสาธุเหรอครับ
อ่า
เออ ผมว่านะตู้เรามีเงินสร้างวัดให้ในเครือเยอะแล้วเพราะว่าแก๊งนี้จะต้องรวยแน่เลยสาธุดัง
อืม
ครับ นะ
เพราะใจที่เราอยากแผ่คือเมตตามันเกิดขึ้นที่เราก่อนแล้วนะ
ถูก
อืม